การเลี้ยงผีของคนในสมัยก่อน มักเลี้ยงไว้เพื่อช่วยให้ดูแลคนในบ้านและเรื่องโชคลาภ แต่เมื่อไหร่ที่คุณลืมเอาของไปไหว้ผีแล้วก็ ผีตัวนั้นอาจจะกลับมาทำร้ายคนเลี้ยงแทน เหมือนกับเรื่องเรื่องนี้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า กูหิว นินทาผี เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของชายคนหนึ่ง ผมขอสมมุติให้เป็นชื่อคุณเอ็มแล้วกันนะครับ เอ็มเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ40กว่าปีที่แล้ว ในตอนที่เขายังอายุเพียง8ขวบ พ่อแม่ของเขาทำอาชีพในโรงไม้แห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ด้วยความที่พ่อและแม่ของเขา ทำงานอยู่ที่นี่ค่อนข้างนาน ทางเจ้าของโรงงานเลยสร้างบ้านให้พวกเขาอยู่ใกล้ๆกับโรงไม้ จะได้ไม่ต้องเดินทางไปทำงานไกล บ้านที่สร้างมีลักษณะเป็นบ้านไม้2ชั้น ด้านบนจะเป็นห้องนอนของพ่อกับแม่ ส่วนด้านล่างจะเป็นห้องนั่งเล่น แต่หลังๆมาพ่อกับแม่จะย้ายมานอนข้างล่าง เพราะอายุค่อนข้างเยอะไม่อยากเดินขึ้นบันได ที่โรงไม้จะมีศาลศาลหนึ่งตั้งอยู่ เป็นศาลใหญ่ๆ ในทุกๆวันแม่จะเป็นคนทำความสะอาดตัวศาล และเอาอาหารใส่ใบตองไปตั้งไว้ข้างหน้า ระหว่างที่พ่อกับแม่ไปทำงาน เอ็มก็จะนั่งเล่นที่บ้านบ้าง บางทีก็เข้าไปเล่นกับแม่ที่โรงไม้บ้าง แต่แล้ววันหนึ่งคุณแม่ของเอ็มป่วย และได้หยุดงานอยู่บ้านกับเอ็มมา2วัน ตอนนั้นเอ็มได้มะพร้าวมาลูกหนึ่ง เขาได้หยิบมีดอิเน็บ โดยมีดจะมีลักษณะเป็นมีดปลายแหลม ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็จะประมาณมีดหมอผีนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นมีดสำหรับปอกเปลือกมะพร้าวโดยเฉพาะ ระหว่างที่เขาใช้มีดเฉาะมะพร้าวอยู่นั้น จู่ๆมีดก็หลุดมือปักไปที่กลางมือของเขา เอ็มตกใจมาก เท่าที่ดูแผลน่าจะลึกประมาณ1นิ้ว เขาดึงมีดออก จากนั้นเลือดก็ไหลเต็มแขนเขาไปหมด ด้วยความเป็นเด็กเขาตกใจมากและหมดสติไปเพราะเสียเลือด ตอนนั้นเขาตื่นมาอีกทีก็มีแม่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ เขามองไปที่มือ เห็นมียาเส้นสำหรับดูดบุหรี่ในสมัยก่อนปิดแผลอยู่ ในตอนนั้นเวลาก็ประมาณ6 โมง เขาน่าจะหลับไปหลายชั่วโมงมาก เอ็มบอกแม่ว่า แม่ เมื่อกี้ผมฝัน พร้อมกับเล่าความฝันให้แม่ฟัง ในฝันเขาฝันว่ามียายแก่ๆคนหนึ่ง มานั่งเลียแผลที่มือของเขา ลิ้นแกยาวมาก พอพูดถึงตรงนี้แม่ก็ตกใจแล้วก็พูดว่า ยังไม่อิ่มอีกเหรอ ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กเอ็มก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เขาก็ยังจำเรื่องราวความฝันก่อนหน้านี้ได้ชัด เพราะมันค่อนข้างน่าสยดสยอง เอ็มหันไปมองหน้าแม่ พร้อมบอกแม่ว่า แม่ ทำไมที่ผมฝันมันน่ากลัวจังเลย แม่เขานั่งลงแล้วพูดว่า เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง ย้อนกลับไปเมื่อ5 ปีก่อน ตอนนั้นทุกคนอยู่ที่บ้านของคุณยายที่ต่างอำเภอ ลักษณะบ้านจะติดอยู่กับถนนหลัก เป็นทางผ่านของคนในพื้นที่ จะมีคนเข็นเกวียน จูงวัว จูงควายผ่านแถวนี้บ่อยครั้ง ลักษณะบ้านยายจะมีรั้วที่ถูกทำด้วยไม้ไผ่ และเอากิ่งไม้อื่นๆที่พอหาได้มาตั้งไว้ แค่กั้นพอให้ดูเป็นรั้วบ้าน ด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่ เอ็มมีพี่น้องหลายคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แม่จะเป็นคนทำกับข้าวให้ทุกคนทาน ก่อนจะปั่นจักรยานออกไปทำงานในทุกๆเช้า เมนูที่แม่ทำบ่อยๆก็จะเป็นเมนูข้าวผัด แม่จะลุกมาผัดประมาณตี 4ของทุกวัน ข้าวผัดในสมัยนั้น แม่จะนิยมผัดให้นานๆ จนข้าวเริ่มไหม้ติดก้นกระทะ แล้วลอกข้าวผัดที่ติดก้นกระทะออกมาม้วนๆกิน ตัวข้าวก็จะกรอบๆ เป็นของชอบของเด็กๆในบ้าน จนวันหนึ่งแม่ตื่นขึ้นมาผัดข้าวตามปกติ ระหว่างที่แม่ผัดอยู่ แกกำลังจะเก็บกระทะเข้าที่ล้างจาน สายตาก็มองไปเห็นยายคนหนึ่งยืนอยู่ริมรั้ว ครัวของแม่จะอยู่ใกล้กับรั้วมาก ห่างกันไม่ถึง2 เมตร ลักษณะยายคนนี้จะมีผมขาวเต็มหัว ใส่ชุดสีดำ ดูแล้วก็เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไป ยายจ้องมองมาที่แม่ แล้วแกก็พูดว่า ขอยืมกระทะหน่อย ตอนนั้นแม่ก็งงว่ายายมาจากไหน อยู่ดีๆทำไมถึงมายืมกระทะได้ หน้าตาแกก็ไม่คุ้น แม่เลยตอบกลับไปว่า ยายมาจากไหน ทำไมอยู่ดีๆมายืมกระทะฉัน ยายได้แต่จ้องหน้าแม่นิ่งๆแล้วพูดคำเดิม ขอยืมกระทะหน่อย แม่บอกไปว่า ฉันให้ยืมได้นะ แต่กระทะยังไม่ได้ล้างเลยยาย ยายก็พูดสวนออกมาเลยว่า ไม่ต้องล้าง เดี๋ยวยายล้างให้เอง ด้วยความที่แม่ก็ไม่ได้เป็นคนหวงของอะไร เลยบอกแกไปว่าถ้าใช้เสร็จแล้ว ก็ให้เอามาแขวนไว้ที่เดิมด้วยแล้วกัน ก่อนที่แม่จะยื่นกระทะให้กับยายคนนั้น ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนในสมัยก่อน เขาจะไม่ค่อยงก มีอะไรก็จะแบ่งปันกัน การเอากระทะให้คนแปลกหน้ายืมเลยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร จากนั้นแม่ก็ปั่นจักรยานไปทำงานตามปกติ วันต่อมาแม่ใช้กระทะใบเดิมผัดข้าวเหมือนในทุกๆครั้ง ไม่นานยายคนนั้นก็เดินมายืมกระทะอยู่ที่รั้วบ้านอีกรอบ เหมือนแกจะรู้ว่าแม่กำลังจะผัดข้าวเสร็จ แม่ไม่ได้สนใจอะไร ด้วยความที่ต้องรีบไปทำงาน ก็ยื่นกระทะให้ยาย จนถึงวันที่3เหตุการณ์ก็เหมือนเดิม คุณยายยังคงมายืนอยู่ที่ริมรั้วแล้วมาขอยืมกระทะ แต่ครั้งนี้พอแม่ผัดข้าวเสร็จ แม่กำลังยื่นกระทะให้กับยาย แต่ก็เห็นสิ่งผิดปกติบางอย่าง กระทะในสมัยก่อนจะมีลักษณะเป็นกระทะเปล่าๆไม่มีด้ามจับ เวลาแม่ผัดก็จะใช้ผ้าหนาๆจับที่ด้ามกระทะเพื่อป้องกันความร้อน ในตอนที่แม่หยิบกระทะให้ยายก็เหมือนกัน ด้วยความที่กระทะเพิ่งออกจากเตาใหม่ๆ ตัวกระทะจะค่อนข้างร้อนมาก แม่เอาผ้ามาจับแล้วยื่นกระทะให้ยาย แต่ยายกลับใช้มือเปล่าๆทั้งสองข้างจับกระทะ ราวกับไม่รู้สึกร้อนอะไรเลย ตอนนั้นแม่เก็บความสงสัยไว้ในใจ แล้วพูดกับยายเหมือนเดิมไปว่า ใช้เสร็จแล้วก็เอามาแขวนไว้ที่เดิมด้วยนะยาย แล้วยายก็รับกระทะแล้วเดินออกไปนอกบ้าน ด้วยความสงสัย แม่รีบเดินตามยายไปข้างหลัง เห็นยายค่อยๆเดินห่างออกจากบ้านไปเรื่อยๆ แต่ระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากนักก่อนที่แกจะหยุด แล้วยายก็นั่งลงทำอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลางถนน ลักษณะแกนั่งยองๆ แม่ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เห็นแกยังคงก้มหน้าขยับหัวไปมาทำท่าทางแปลกๆ แม่เลยตะโกนถามไปว่า ยาย ยายทำอะไรน่ะ ตอนนั้นยายก็ยังคงนิ่ง ราวกับไม่ได้ยินเสียงของแม่ แม่ก็ได้ตะโกนถามอีกครั้ง ยาย ยายทำอะไร ในตอนนี้เองยายก็หยุดนิ่ง แกค่อยๆหันหัวมาช้าๆ จนหัวแกหมุนมาด้านหลัง ในขณะที่แกยังนั่งท่าเดิมอยู่ แล้วแกก็พูดกับแม่ว่า กูหิว ตอนนี้แม่ตกใจมากจนสติแตก รีบวิ่งผ่านยายออกไปด้านหน้าเพราะความกลัว แกวิ่งไปได้สักพักเริ่มตั้งสติได้ ตอนนี้แกวิ่งมาผิดทาง เพราะบ้านแกอยู่อีกฝั่ง แม่ยืนหยุดคิดสักพักว่าจะเอายังไงดี เพราะถ้ากลับทางเดิมยังไงก็ต้องผ่านยายแน่ๆ แต่ก็มีแค่เส้นทางเดียวที่จะกลับได้ แม่ตัดสินใจค่อยๆเดินไปยังจุดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ตอนนี้แม่จะอยู่ฝั่งที่ยายหันหน้าเข้ามาหา แกเดินเข้าไปใกล้ยายมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เห็นชัดว่ายายกำลังทำอะไรอยู่ แม่เล่าว่าลักษณะยายตอนนั้น แกแบมือสองข้างรองกับกระทะไว้ จากนั้นใช้ลิ้นเลียที่ตัวกระทะ ตรงคราบไหม้ของข้าวที่ติดอยู่ ตอนนั้นลิ้นของยายยาวมาก ยาวจนเกือบเท่ากับแขนของคน ระหว่างที่ยายเลียก็จะมีเสียงลิ้นดังกระทบกับกระทะ แม่ตกใจร้องเสียงดังก่อนจะรวบรวมความกล้า วิ่งผ่านจุดที่ยายนั่งอยู่ จนกลับไปถึงบ้าน แม่เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้พ่อฟัง แต่ตอนนั้นพ่อก็ไม่ได้เชื่อ ได้แต่บอกแม่ว่าอย่าไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ เพราะบ้านที่อยู่นี้เป็นบ้านของคุณยาย เดี๋ยวคุณยายจะว่าเอา กลับมาที่ปัจจุบัน เอ็มกำลังนั่งฟังเรื่องที่แม่เล่า ในตอนนั้นแม่ก็บอกว่าสิ่งที่แม่เจอน่ากลัวมาก พร้อมกับทำท่าทางที่เห็นยายคนนั้นเลียก้นกระทะให้เอ็มดูอีกรอบ ตอนนั้นเอ็มเงยหน้าขึ้นไปมองแม่ เขาตกใจมาก เพราะสิ่งที่เขาเห็นคือแม่กำลังแลบลิ้นยาวๆออกมา พร้อมกับทำท่าทำเสียง แล้วตาแม่ก็เหลือกไปข้างบน ด้วยความกลัวตอนนี้เอ็มร้องไห้เสียงดัง พ่อกับน้านวยที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียงของเอ็มพอดี ทั้งสองรีบเข้ามาในบ้านแล้วถามว่าเป็นอะไร ตอนนี้พ่อก็เห็นแม่กำลังนอนชักอยู่ที่พื้น ทุกคนรีบเข้าไปประคองตัวแม่ แต่แล้วจู่ๆแม่ก็ลุกขึ้นนั่งยองๆ ในขณะที่ตาแม่ยังเหลือกอยู่แทบไม่เห็นตาขาว พร้อมกับพูดว่า กูหิว อีส่งมันไม่ให้กู กูหิว อีส่งมันไม่ให้กู ซึ่งแม่ของเอ็มจะมีชื่อเล่นว่าส่งนะครับ ตอนนั้นน้านวยก็เห็นว่ามันไม่ปกติ แกเลยรีบหยิบพระที่แกห้อยคอมาด้วยสวมให้กับแม่ ตอนนี้แม่ก็ชักดิ้นชักงอไปที่พื้นจนเริ่มสงบ น้านวยกับพ่อรีบประคองแม่ให้อยู่ในท่านั่ง พ่อถามแม่ว่าเป็นอะไรไหม แต่แล้วแม่ก็ยังพูดคำเดิมซ้ำๆ กูหิว กูหิว อีส่งมันไม่ให้อะไรกูกิน กูหิว พ่อคิดอะไรได้บางอย่าง แกเดินไปหยิบหนูย่างมาตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นหนูนาที่คนงานแถวนั้นจับมาไว้ แล้วตั้งใจจะย่างกินกันเอง พอพ่อยื่นหนูย่างให้แม่ เขาเห็นแม่รีบคว้าหนูตอนนั้นแล้วใช้ปากทั้งกัด ทั้งฉีกเนื้อ ไม่เว้นแม้แต่เครื่องในเลอะเต็มพื้นไปหมด จนแม่ได้กินหนูตัวนั้นหมดทั้งตัว และก็พูดกับพ่ออีกว่า กูหิว กูยังหิวอยู่ ยังไม่พอ กูหิว พ่อเลยเดินไปหยิบหนูย่างตัวที่เหลือมาให้ ซึ่งหนูที่ย่างไว้มี10 กว่าตัว แม่จับมาฉีกกินจนหมด แต่ก็ยังคงบอกว่าหิวอยู่ พ่อหันไปมองหน้าลุงนวยแล้วก็บอกว่า นี่ไม่ใช่แม่แล้ว ต้องมีอะไรเข้าสิงแน่ๆ จากนั้นลุงนวยก็เคี้ยวอะไรบางอย่างที่เป็นก้อนๆอยู่ในปาก ก่อนที่ลุงนวยจะคายออกมา แล้วก็ตีไปที่หน้าผากแม่ แม่ถึงกับร้องเสียงดังแล้วก็ล้มหงายท้องไปดิ้นอยู่ที่พื้นด้านล่าง ตอนนั้นผ้าถุงแม่ก็หลุดลุ่ยเต็มไปหมด ทุกคนรีบเข้ามาช่วยรัดผ้าให้ เพราะมีคนงานขึ้นมาดูค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นมือแม่ยังคงกำซากหนูอยู่ ระหว่างที่แม่ยังดิ้นอยู่นั้น น้าหน่วยก็เอาสิ่งที่อยู่ในปาก ป้ายไปที่นิ้วของตัวเอง แล้วกดไปที่หน้าผากของแม่ จากนั้นแม่ก็สลบไปเลย หลังจากเหตุการณ์นั้นสงบลง ลุงนวยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แกเลยเดินออกจากบ้านไป เอ็มเห็นว่าแม่ตัวเองยังสลบอยู่ เขาร้องไห้อยู่ข้างๆ เอ็มกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรไป แต่แล้วไม่นานแม่ก็ตื่นขึ้น ตอนนี้แม่มองซ้ายมองขวา เห็นข้าวของกระจัดกระจายเต็มทั่วบ้านไปหมด แม่บ่นว่าใครทำอะไรเลอะเทอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย แกมองไปที่มือของแก แล้วก็บ่นพ่อว่า ใครเอาหนูมาให้ฉันกิน แล้วแกก็เริ่มด่าทอคนที่มามุงดูรอบๆ เพราะคิดว่าคนพวกนั้นมาทำสกปรกไปหมด แม่รีบเก็บข้าวของเพราะแกเป็นคนค่อนข้างรักความสะอาด หลังจากวันนั้นผ่านไป วันถัดมาคนงานในที่ทำงานต่างนินทาแม่ว่า อีส่งมันแสดงเก่ง อีส่งมันประสาท มันชอบเรียกร้องความสนใจ พอเรื่องเข้าหูแม่แม่ก็เข้าไปด่าคนงานคนนั้น ต้องบอกก่อนนะครับว่าแม่ของเอ็มเคยเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับหัว ทำให้คนงานนินทาว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุ แกก็เริ่มประสาท สติไม่ค่อยจะดี ตอนนั้นแม่ก็ตามไปด่าคนงานทุกคนที่นินทาแก อาการแกเริ่มคลุ้มคลั่งไปเรื่อยๆ พ่อเห็นแบบนั้นก็ไปบ่นกับแม่ว่า ไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่คนอื่นพูด อย่าไปฟัง แกก็อยู่นิ่งๆของแกไป พอพ่อเริ่มพูดกับแม่แบบนี้บ่อยๆ แม่ก็เกิดอาการน้อยใจเพราะคิดว่าพ่อคงคิดเหมือนกับคนอื่นๆเขา เวลาผ่านไปจนเกือบอาทิตย์ มีวันหนึ่ง แม่อยู่บ้านกับเอ็ม จู่ๆแม่ก็เดินมาลูบหัวเขาแล้วก็พูดกับเขาว่า เป็นพี่น้องกัน โตไปก็ให้รักกันนะลูก เอ็มเห็นว่าแม่พูดไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย และตอนนั้นแม่ก็เดินไปหยิบเส้นเอ็นเส้นหนึ่ง พร้อมกับเดินขึ้นไปข้างบนบ้าน ด้วยความที่เป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะคิดว่าแม่น่าจะเอาไปมัดอะไรสักอย่าง หรืออาจจะเอาไปขึงไว้แขวนผ้า แต่เวลาผ่านไปไม่นาน ก็มีเสียงดังมาจากข้างบนบ้าน ลักษณะเหมือนมีของชิ้นใหญ่หล่นลงพื้นข้างบน ตอนนั้นพ่อกับลุงนวยก็แวะมานั่งพักดื่มที่แคร่หน้าบ้านพอดี ด้วยความที่เสียงดังมากจนไปถึงข้างนอก ทั้งสองรีบวิ่งเข้ามาดู พ่อเข้ามาในบ้านแล้วหันไปถามเอ็มว่า แม่มึงไปไหน แม่มึงไปไหน เอ็มก็ชี้บอกว่าแม่ขึ้นไปข้างบน ลุงนวยรีบวิ่งนำหน้าขึ้นไปก่อน สิ่งที่แกเห็นคือแม่กำลังผูกคอตายบนขื่อบ้าน โดยชั้นสองของบ้านจะไม่มีฝ้า มองไปก็จะเห็นเป็นขื่อโล่งๆ ลุงนวยรีบตะโกนเรียกพ่อด้วยความตกใจ ตอนนั้นแม่ยังคงชักดิ้นชักงออยู่ข้างบน พ่อรีบหยิบมีดอิเน็บที่เสียบอยู่ใกล้ๆ ตัดเข้าไปที่เชือกเส้นนั้น จนทำให้แม่หล่นลงมาบนพื้น พ่อได้แต่ตะโกนถามแม่ว่าทำไมทำแบบนี้ ทำไมถึงทำแบบนี้ พูดไปน้ำตาก็ไหลไป ที่คอของแม่ตอนนี้มีรอยเชือกรัดแดงเต็มคอไปหมด พอแม่เริ่มได้สติ แม่ก็บอกว่าที่แกทำเพราะแกน้อยใจ กับสิ่งที่ทุกคนมองแกแบบนั้น แล้วก็เข้าไปกอดพ่อด้วยความเสียใจ เวลาผ่านไปไม่นาน แม่ก็เดินไปหาเอ็ม แล้วแม่ก็ได้เล่าเรื่องวันที่แม่ผูกคอตายให้ฟัง ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้าง แกเล่าว่าที่จริงแล้ว ยายคนที่แกเคยเล่าให้กับเอ็มฟังในวันนั้น ยังคงตามแกมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ แล้วที่เห็นว่าแกเอาของไปไหว้ศาลทุกวัน จริงๆแล้วก็คือไปไหว้ยายคนนั้นนั่นแหละ แล้ววันที่เห็นแกนอนชัก ตอนนั้นแกป่วย แล้วไม่ได้เอาอะไรไปไหว้ยาย คิดว่าเพราะแกเล่าเรื่องให้เอ็มฟังด้วย ยายก็เลยมาเข้าสิงแม่ แล้วตอนที่เอ็มฝันว่ามีคนแก่มาเลีย จริงๆแล้วเอ็มไม่ได้ฝัน แต่ยายคนนั้นมานั่งเลียแขนเอ็มจริงๆ เพราะแม่ก็เห็น แต่แม่ก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วนเรื่องที่แม่ผูกคอตาย แม่บอกว่ายายคนนั้นก็เป็นคนจูงมือแม่ขึ้นไปชั้นบน แล้วบอกข้างหูแม่ว่า ไปผูกคอตายสิ ด้วยความที่แม่เสียใจอยู่แล้ว ก็เลยทำแบบนั้นไปโดยไม่ได้คิด ระหว่างที่แม่ผูกคอ ยายคนนั้นก็ยังนั่งยิ้มอยู่บนขื่อ แต่แม่ก็บอกว่าตอนที่พ่อเอามีดมาตัดเชือก แม่ได้ยินเสียงยายคนนั้นกรีดร้องราวกับเจ็บปวดมาก และตั้งแต่วันนั้น แม่ก็ไม่เคยเจอยายคนนั้นอีกเลย และนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดกับครอบครัวเอ็มทั้งหมดที่เขาได้เล่าให้ฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องหลอนๆในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใครมีเรื่องราวสยองขวัญอยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ